เปิดอาลาดนะ มิดซีรีเลยแหละ สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ คนที่เป็นไข้ทับฤดู หอบ เหี่ยวกะปิดกะปอย เหี่ยวเหยียด เหี่ยวหยัด เหี่ยวหยอดนะ <laughs> ภาษาบ้านเฮานะครับ หรือว่าเหี่ยวบ่มีหูรูด <laughs> หายแบบบ่มีข้อแม้ บ่มีว่าต้องจ่ายตงจ่ายตัง ว่าแต่หายจักหน่อยเนาะ <laughs> อันนี้ง่ายๆนะพี่น้อง ไปสมุนไพรพื้นบ้านเฮา แบบภูมิปัญญา แบบจั่งใดอะ พื้นๆ แบบคนมองข้ามเลยแหละนะ ผู้ใดก็รู้ ผู้ใดก็รู้ แต่ว่าผู้ใดสิรู้จักว่าวิธีเฮ็ดวิธีทำบ่เท่านั้นเองนะครับ ตามหญ้าแห้วหมูนะพี่น้อง นี่หญ้าแห้วหมูนะ ถ้าหน้าแล้งก็สิหายากแน่ ถ้าหน้าฝนนี่ โอ้ หาง่ายคักนะครับ ลักษณะนี่เลยนะพี่น้องนะ นี่เอามาให้เบิ่งแบบนี่เลย ใกล้ๆ <laughs> แบบหาอยู่ได้อยู่ทั่วไป บ่ว่าเดิ่นบ้านเจ้าหรือเดิ่นวัดที่หยังนะ มีเบิดนะพี่น้อง หาง่าย รู้จักต้นแล้ว บัดทีนี้สิพาไปเอาว่าเอาส่วนใด แล้วก็ทำจั่งใดนะครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวสิให้อีหล่าเพิ่นขุดนะพี่น้องนะ ว่าเอาส่วนใดมาขุด เฮาสิเอาส่วนหัวของหญ้าแห้วหมูนะพี่น้องนะ นี่อีหล่ากำลังจัดการอยู่ <laughs> งัดบุ้ยขึ้นมาเลยแหละนะครับ <laughs> นู่นน่ะ ยกเบิ่งดู เป็นจั่งใด
นี่ค่ะ
นี่แหละครับ หัวหญ้าแห้วหมูนะครับ เอาตั้งแต่ส่วนหัวของมันนะพี่น้องนะ สิให้เบิ่งข้างในว่ามันเป็นจั่งใดเด้อ นี่คือหัวหญ้าแห้วหมูนะครับ มันก็สิคล้ายๆหัวแห้วนั่นแหละนะครับ นี่สิเป็นขาวๆจั่งซี้เลยนะครับ นี่คือด้านในหัวหญ้าแห้วหมูนะครับ ที่นี่ผู้ใดเป็นหอบ เป็นไข้ทับระดูนะ ฟังดีๆ <laughs> ด้วยการที่เขาเอานี่ไปล้างน้ำให้สะอาดนะครับ เอาหัวหญ้าแห้วหมูนะครับ แล้วก็ไปทุบจักหน่อย แล้วก็ต้ม เอากะปริมาณเอานะพี่น้อง ทำมากก็เติมน้ำ เอานี่มากก็เติมน้ำมากแน่เท่านั้นเองนะครับ ให้มันสมดุลกันนะครับ ไปต้มแล้วก็ดื่ม การดื่มให้ดื่มก่อนข้าวจักครึ่งชั่วโมง หรือถ้าหลังอาหารกะจักครึ่งชั่วโมงขึ้นนะพี่น้อง เพื่อให้ท้องให้เฮาว่างจักหน่อย เว้าง่ายๆก็คือก่อนหรือหลังอาหารก็ได้ ขอให้เว้นระยะห่างจักหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ง่ายๆ ไอ้หอบกะไข้ทับระดูนี่ บ่มีข้อแม้เลยแหละ มิดจัด แล้วคนที่เป็นเยี่ยวหยัดเยี่ยวหยอด <laughs> แบบเยี่ยวมันดุ มันบ่อย มันถี่เกินไปนะพี่น้อง มันสร้างความรำคาญ เวลานอนอยู่ซี้ก็ต้องลุกมาฉี่มาเยี่ยวนะครับ อันนี้ก็ขอให้ไปหารากหญ้าคามาบวกกับรากหญ้าแห้วหมูเท่านั้นเอง ต้มดื่มนะครับ อันนี้ก็เปิดอาลาดนะ มิดซีรีเลยแหละนะครับ ขอให้กิน ก่อนนอน อันนี้กินก่อนนอนนะพี่น้อง ถ้าแก้ขี้ดุขี้บ่อยน่ะนะ ขอให้กินดื่มก่อนนอนทุกมื้อเท่านั้นเอง ง่ายง่าย สมุนไพรบ้านเฮา หาง่าย บ่มีเสียตังค์ ว่าแต่หา <laughs> เห็นบ่ ของที่พี่น้องมองว่าเป็นแค่วัชพืชซื่อๆ เนี่ย บ่มีประโยชน์เลย แต่มีสรรพคุณทางอันนี้ทางร่างกายเฮาได้ดีมากนะพี่น้องนะ ด้วยการขอให้รู้เท่านั้นเอง ง่ายๆ มันง่ายอีหลีแหละ ขอว่าแต่รู้ <laughs> บ่ยากเลย ถ้าผู้ใดเป็นหอบ เป็นไข้ทับระดู ขี้ดุขี้บ่อยนะ เยี่ยวดุเยี่ยวนั่นนะพี่น้องนะ บ่ยากเลยนะพี่ ที่สิไปหามาทำแบบมิดซีรีเปิดอาดลาดที่ว่ามานั่น ไปแล้ว ไปแล้ว สมุนไพรดี ภูมิปัญญาเด่น บ่มีเสียตังค์ บ่มีผลประโยชน์แอบแฝง กะซอยบอกซอยแชร์ต่อๆ กันแหน่เด้อครับเด้อ ว่าช่องอีสานบ่เจ้า สวัสดีครับ